สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์วันนี้ช่อง Greenny channel จะนำเสนอดวงประจำเดือนมิถุนายน 2565 ลัคนาราศีกันย์ได้มาจากการคำนวณจากวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็สถานที่เกิดนำมาผูกดวงออกมาสถิตลัคนาราศีกันย์ส่วนใครที่ยังไม่ทราบถึงลัคนาราศีของตนเองนั้นก็สามารถไป search ใน Google นะคะแล้วก็พิมพ์คำว่าดูลัคนาราศีเกิดแล้วก็ใส่วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็สถานที่เกิดเข้าไปก็จะมาสถิตลัคนาราศีไหนก็ไปดูราศีนั้นมันจะมีความแม่นยำมากกว่าประมาณ 80-90% กันเลยทีเดียวนะคะส่วนใครที่ยังไม่ทราบถึงลัคนาราศีของตนเองหรือไม่ทราบถึงเวลาเกิดและก็สถานที่เกิดก็สามารถดูจากคลิปนี้ราศีกันย์ก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กันยายนถึง 16 ตุลาคมได้ด้วยเช่นกันนะคะ การงานการเงินโชคลาภสุขภาพและความรักของชาวลัคนาราศีกันย์ประจำเดือนมิถุนายน 2565 นั้นแม่หมอเป็น ดูเป็นการ ภาพรวมเท่านั้นนะคะซึ่งอาจจะไม่ตรงกับทุกท่านเพราะฉะนั้นให้ทุกท่านดูดวงดาวพื้นดวงของแต่ละคนมาประกอบด้วยนะคะ มาเริ่มการงานกันก่อนนะคะของชาวลัคนาราศีกันย์นั้นนะคะการงานของชาวลัคนาราศีกันย์นั้นก็คือภพ ดาวพุธนั่นเองนะคะซึ่งเป็นเรือนกัมมะและก็ตัวตนของชาวลัคนาราศีกันย์ซึ่งดาวพุธนั้นในช่วงของเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานั้นได้อยู่ในภพมรณะร่วมเรือนกับดาวราหูซึ่งเป็นคู่ศัตรูนะคะทำให้การงานของชาวลัคนาราศีกันย์นั้นอาจจะไม่เป็นไปดังที่คาดคิดคาดหวังแล้วก็มีการติดติดขัดขัดไม่ราบรื่นนะคะ คนที่ว่างงานอยู่ก็อาจจะไม่ได้งานอยู่นะคะยังต้องว่างงานต่อไปส่วนคนที่หางานทำอยู่ก็มีการติดติดขัดขัดอยู่แต่หลังจากวันที่ 7 มิถุนายน 2565 ดาวพุธซึ่งเป็นภพเรือนกัมมะและตัวตนของชาวลัคนาราศีกันย์นั้นก็จะยกเข้าสู่ราศีพฤษคือภพสุภะสุภะก็คือความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะคะก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์นั้นอาจจะได้พบเจองานใหม่ๆขึ้นมาไปสมัครงานก็อาจจะได้งานขึ้นมาแล้วก็หรือก่อเกิดงานขึ้นมาเป็นความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองขึ้นมาได้ด้วยนะคะในช่วงของจังหวะวันที่ 7 มิถุนายนเป็นต้นไปนะคะและในวันที่ 9 ดาวเกตก็จะยกเข้าสู่ราศีกุมซึ่งเป็นภพอริก็จะทำให้การงานของชาวลัคนาราศีกันย์อาจจะต้องมีเรื่องของปัญหาอุปสรรคเข้ามาด้วยได้เช่นกันนะคะแต่ก็ให้ระมัดระวังเรื่องของหนี้สินได้ด้วยนะคะเรื่องของการงานและก็เรื่องของหนี้สินในช่วงของจังหวะที่ดาวเกตเข้าสู่ราศีกุมนะคะส่วนในวันที่ 15 มิถุนายนนั้นดาวสิงห์ซึ่งดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นภพวินาศนะนั้นนะคะก็จะยกเข้าสู่ราศีมิถุนซึ่งเป็นภพเรือนกัมมะนะคะวินาศนะเข้ากัมมะก็หมายความว่าการงานของชาวลัคนาราศีกุมนั้นราศีกันนั้นนะคะถ้าจะทำงานให้เจริญรุ่งเรืองมีความมั่นคงและยั่งยืนยาวนานนั้นก็ให้ทำที่เกี่ยวกับเรื่องของการ อยู่เบื้องหลังการปิดบังซ่อนเร้นหรือเรื่องของ ออนไลน์งานที่ติดต่อกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ วินาศนะนั้นก็หมายถึงความเสียหายหรือเสียชื่อเสียงหรือทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็จะก่อเกิดความสำเร็จขึ้นมาได้ด้วยนะคะและในวันที่ 19 มิถุนายน 2565 ดาวศุกร์ซึ่งเป็นภพเรือนสุภะและก็ภพเรือนของกระดุมพระ ก็จะยกเข้าสู่ราศีพฤกษ์ซึ่งเป็นเกษตราธิบดีเข้าอยู่ในภพสุภะ ทับตัวทับสู่ทับตัวทับตนในเรือนสุภะก็เป็นเกษตราธิบดีนะคะมีความมั่นคง1เดือนเต็มเลยนะคะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกันย์ก็จะมีความสำเร็จขึ้นมามีรายได้ขึ้นมามีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นมานะคะในช่วงของจังหวัดที่ดาวศุกร์ได้ยกเข้าสู่ราศีพฤกษ์ตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนายนเป็นต้นไปนะคะ ส่วนดาวอังคารซึ่งจะยกเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ 26 มิถุนายนนั้นดาวอังคารก็คือดาวมรณะและก็สัจชะก็คือพี่น้องเพื่อนฝูงและก็การเดินทางหรือการเจ็บป่วยระมัดระวังเรื่องของการเจ็บป่วยได้ด้วยเรื่องของการเดินทางเรื่องของการคบค้าสมาคมกับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงอาจจะมีการเจ็บป่วยได้ด้วยเช่นกันนะคะส่วนในวันที่ 26 มิถุนายนเช่นกันดาวพุธก็เป็นภพเรือนกัมมะและก็ตัวตนของชาวลัคนาราศีมิถุนลัคนาราศีกันย์ก็จะยกเข้าสู่ราศีมิถุนซึ่งเป็นภพเรือนกัมมะเป็นเกษตราธิบดีก็จะมีความมั่นคงอีกแล้วนะคะชาวลัคนาราศีกันย์ช่วงจังหวะของ ครึ่งเดือนหลังมิถุนายนเป็นต้นไปตั้งแต่ 26 นะคะก็จะมีความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองในเรื่องของการงาน ส่วนการเงินของชาวลัคนาราศีกันย์นั้นนะคะดาว 6 ซึ่งเป็นดาวกระดุมพระรายได้รายจ่ายของชาวลัคนาราศีกันย์แล้วก็อีกภพเรือนหนึ่งก็คือภพสุภะคือความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองนั่นเองนะคะซึ่งในช่วงของเดือนมิถุนายนตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 18 มิถุนายนนั้นดาวศุกร์ซึ่งได้สถิตอยู่ในภพราศีเมษซึ่งเป็นภพมรณะนะคะอยู่ร่วมเรือนกับดาวราหูแล้วก็เล็งอยู่กับกระดุมผ้ารายได้รายจ่ายนั้นก็ทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์นั้นอาจจะมีรายจ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องของการเจ็บป่วยหรือเรื่องของการเดินทางนะคะแต่ในวันที่ 19 มิถุนายน 2565 นั้นดาวศุกร์ก็จะยกเข้าสู่ภพสุภะไปเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนของสุภะนะคะก็คือความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองนะคะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกันย์นั้นในการเงินของชาวลัคนาราศีกันย์ตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนายนเป็นต้นไปนะคะก็จะมีความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองขึ้นมาในเรื่องของรายได้นะคะและในเรื่องของโชคลาภนะคะเรื่องของโชคลาภนั้นก็มีดาวลาภะก็คือดาวพระจันทร์นั่นเองนะคะซึ่งดาวพระจันทร์ก็2วันครึ่งเดินใน1ราศีนั้นนะคะก็มันจะเล็งอยู่กับภพปุตตะภพปุตตะของชาวลัคนาราศีกันย์นั้นก็มีดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวโทษทุกข์ดาวที่มีความมั่นคงยืนยาวในช่วงของ ปลายๆไปแล้วนะคะในช่วงแรกๆนั้นอาจจะการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆจะก่อเกิดความเครียดความเหนื่อยยากความลำบากขึ้นมานะคะ ซึ่งทำให้โชคลาภของชาวลัคนาราศีกันย์นั้นก็ยังไม่สำเร็จเท่าที่ควรนะคะต้องรอให้ดาวเสาร์นั้นได้ริเริ่มการทำอะไรใหม่ๆขึ้นมาก่อนนะคะชาวลัคนาราศีกันย์ถ้าจะเริ่มอะไรใหม่ๆก็ให้ทำที่เกี่ยวกับเรื่องของการต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือเกี่ยวกับงานออนไลน์หรือเกี่ยวกับการเดินทางหรือการเจ็บป่วยหรือเรื่องของทางไกลจะมีความสำเร็จในเรื่องของการเริ่มต้นงานอะไรใหม่ๆแล้วก็จะก่อเกิดรายได้เป็นลาภเป็นผลขึ้นมานะคะซึ่งดาวเสาร์นั้นเป็นเกษตราธิบดี2ปีครึ่งตั้งแต่ธันวาคม 2563 ที่ผ่านมาแล้วจนถึงมีนาคม 2566 นะคะเพราะฉะนั้นช่วงจังหวะนี้ก็จะก่อเกิดเรื่องของความ สำเร็จในเรื่องของโชคลาภขึ้นมาแต่ว่าในช่วงของจังหวะที่ดาวเสาร์ได้พักก็คือถอยหลังตั้งแต่วันที่ 6 มิถุนายนจนถึงวันที่ 9 ตุลาคม 2565 เป็นเวลา 125 วันนั้นก็อาจจะทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์นั้นต้องมีการหยุดชะงักหรือว่าเรื่องของโชคลาภเรื่องของรายได้รายรับอาจจะไม่เป็นไปตามที่คาดหวังอาจจะมีโชคลาภแบบเล็กๆน้อยๆหรือ ไม่ค่อยมี ลาภผลเท่าที่ควรเท่าที่หวังไว้นะคะในช่วงของจังหวะที่ดาวเสาร์เดินพักเดินถอยหลังนั้นนะคะและเรื่องของสุขภาพของชาวลัคนาราศีกันย์นั้นก็ให้ระมัดระวังเรื่องของ สุขภาพให้มากหน่อยนะคะในช่วงของจังหวะที่ดาวราหู ซึ่งเป็นภพเรือนอริได้เข้าสู่ภพเรือนมรณะตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคม 2565 ที่ผ่านมาและจนถึงวันที่ประมาณตุลาคม 2566 1 ปีครึ่งนั้นนะคะดาวราหูก็คือภพอริอรินั้นก็คือปัญหาอุปสรรคหรือเรื่องของหนี้สินนะคะเข้าสู่เรือนมรณะเล็งอยู่กับกระดุมพระแสดงว่าอาจจะมีปัญหาอุปสรรคเรื่องของการเดินทางเรื่องของการเจ็บป่วยอาจจะก่อหนี้ก่อสินมีค่าใช้จ่ายในการ รักษาพยาบาลเรื่องของการเจ็บป่วยหรือเรื่องของการเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะในช่วงของจังหวะ1ปีครึ่งนี้ก็ให้ชาวลัคนาราศีกันย์ได้ดูแลสุขภาพตัวเองให้มากๆหน่อยนะคะก่อนไปต่อเรื่องของความรักแม่หมอขอประชาสัมพันธ์เรื่องของขายที่ดินหน้ากว้าง5คูณ56 เมตรกับหน้ากว้าง5คูณ36 เมตรก่อนนะคะดินเปล่าตั้งอยู่อำเภอวังวิเศษจังหวัดตรังติดกับโรงเรียนบ้านต้นปลงนะคะขายด่วนเลยติดต่อ 080 651 9262 นะคะเจ้าของเป็นคนขายเองโดยตรงเลยติดต่อตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ตามนี้เลยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีกันย์นั้นนะคะสำหรับคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วนะคะมีครอบครัวแล้วซึ่งดาวพฤหัสบดีนั้นได้ยกเข้าสู่เรือนปัตตานีคู่ครองคนรักเป็นเกษตราธิบดีตั้งแต่เมษายน 2565 ที่ผ่านมาจนถึงเมษายน 2566 กันเลยทีเดียวนะคะก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์นั้นจะเจอคนรักคู่ครอง หรือคนที่มีครอบครัวแล้วจะมีความสุขในความรักนะคะเนื่องจากดาวพฤหัสบดีในช่วงของครึ่งปีหลังนั้นตั้งแต่มิถุนายน 2565 นั้นซึ่งในเดือนมิถุนายนนั้น ดาวอังคารซึ่งเป็นภพเรือนมรณะและก็ภพเรือนสาชะได้ยกเข้าสู่ราศีมีนตั้งแต่วันที่ 17 พฤษภาคม 2565 ที่ผ่านมาแล้วนะคะ ดาวอังคารภพมรณะและก็สาชะมรณะนั้นหมายถึงความเจ็บป่วยก็เป็นไปได้ว่าความเจ็บป่วยหรือการเดินทางของมรณะนั้นอาจจะทำให้คนรักคู่ครองของชาวลัคนาราศีกันย์นั้นมีความเจ็บป่วยหรือต้องเดินทางไปท่องเที่ยวต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศกับคนรักคู่ครองกับชาวลัคนาราศีกันย์ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะหรืออาจจะมีการพบปะเพื่อนฝูงพี่น้องมายุ่งมาวุ่นวายอยู่ในครอบครัวคู่ครองคนรักของชาวลัคนาราศีกันย์ได้ด้วยเช่นกันนะคะแต่เมื่อดาวอังคารได้ยกเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ 26 มิถุนายน 2565 นั้นก็ไปสู่ภพเรือนมรณะก็อาจจะทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์ต้องระมัดระวังเรื่องของความเจ็บป่วยนะคะอาจจะเป็นตัวของชาวลัคนาราศีเองส่วนคนที่ยังไม่มีคู่ยังไม่มีแฟนยังไม่มีคนรักนะคะในช่วงของครึ่งปีแรกนั้นชาวลัคนาราศีกันย์อาจจะ มีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการพบเจอหรือเรื่องของการผิดหวัง ช้ำรักหรือไม่สมหวังในความรักมีเรื่องของการติดติดขัดขัดในเรื่องของการติดต่อสื่อสารหรือเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับคนรักคู่ครองนะคะแต่ช่วงของจังหวะที่เดือนมิถุนายนนี้ ดาวพุธซึ่งเป็น ตัวตนของชาวลัคนาราศีกันย์นั้นได้เริ่มเดินเข้าสู่ภพราศีพฤกษ์ซึ่งเป็นภพสุภะเริ่มเดินปกติแล้วนะคะตั้งแต่วันที่ 7 มิถุนายนนั้นทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์มีความเข้มแข็งเกิดขึ้นในตัวตนของตัวเองนะคะแล้วก็ในเรือนปุตตะนั้นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็เหมือนกันก็มีดาวเสาร์ซึ่งเป็น ภพเรือน ปุตตะการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมีดาวเสาร์เป็นเกษตราธิบดีตั้งแต่ธันวาคม 2563 ที่ผ่านมาจนถึงมีนาคม 2566 นะคะก็คือความมั่นคงนั่นเองนะคะซึ่งดาวเสาร์นั้นก็คือลักษณะของคนที่มีอายุมากกว่าหรือมีความเครียดความเหนื่อยยากความแตกต่างในเรื่องของอายุวัฒนธรรมศาสนาการศึกษาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะอาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่าชาวลัคนาราศีกันย์ก็ได้ด้วยนะคะซึ่งคนรักปัตตนิคู่ครองของชาวลัคนาราศีกันย์ที่จะพบเจอในช่วงของจังหวะปีนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าเป็นผู้ใหญ่กว่าหรือเป็นคนที่มีความเหน็ดเหนื่อยมีความเหนื่อยล้ามีความยากลำบากมีความเครียดอยู่ในตัวนะคะ ก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์ต้องพบเจอกับคนรักคู่ครองที่มีลักษณะอย่างที่แม่หมอว่าก็ว่าด้วยได้นะคะก็ทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์อาจจะพบเจอคนที่ดีๆคนที่มีความมั่นคงแล้วก็มีความจริงจังจริงใจให้กับชาวลัคนาราศีกันย์ได้ด้วยเช่นกันนะคะก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านมีความสุขในความรักและก็เจอคนที่ดีคนที่ใช่คนที่ถูกใจเข้าสู่ชีวิตแล้วก็มีการตกลงมั่นหมายแต่งงานกันเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็เป็น เรื่องของอนาคตที่จะมีความสุขกันต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้แม่หมอก็ขอจบเพียงแค่นี้ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่หมอด้วยนะคะ หรือถ้าจะดูดวงส่วนตัวก็สแกน QR code หรือเบอร์โทร LINE ID ที่ให้ไว้ตามหน้าจอนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ